จะเป็นพลังแฝง ไอ้นั่นอะพลังแฝง Holy Thunder อันนั้นน่าจะคุ้มสุด เพราะว่า skill 2กับ skill 1มันมีโอกาสโดนคน 70-80% อยู่แล้ว แต่2ก็โดน 100% แน่ๆแหละ ถ้าไม่กดพลาดนะ ในสปีดโค้ดนะครับเขาผลักมานะเรา flicker ulti นะ ช็อตนี้ช็อตหมอลำซิ่ง ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Azzen'ka ใน patch ปัจจุบัน ส่วนตัวยกให้นะว่ามันเป็น A บวกนะ เดี๋ยวก็จัด tier แล้วเดี๋ยวค่อยทำตาราง ในส่วนช่องเราแล้วกันอิงตามพี่ดอย แต่บางตัวไม่อิงตามพี่ดอยได้ไหม แต่ตอนเนี้ยฟลอเรนติโน่นี่ต้องให้แบนนะครับ แต่ตัวมันโกงเกินอ่ะ ด้วยไอเทมด้วยแหละ มันยังไม่โดน nerf มัน nerf ไปก่อนหน้านี้นานมากเลยนะ แต่หลาย patch มากอะ แต่ปัจจุบันยังไม่ nerf เลยเอาจริงตลกมาก นะ แล้วก็ skill เราประมาณนี้ครับ ก็สามารถโซนได้ระยะไกล ไกลผมไม่แน่ใจว่าไกลพอๆกับแอนเน็ตหรือเปล่านะ แต่น่าจะไกลพอกันเลยมั้ง ตอนนี้ผมวาง ulti ไปนะครับ โซนไปนะ ว่าจะให้ creep ตีบ้านนะครับ เราเดินเข้าไปยังไงก็โดนเขาต่อยอยู่ดีนะครับ ส่วนเลนล่างก็แตกแล้วนะจริงผมคิดว่าไฮเตะเขายืนได้นะครับ อันนี้ rank จริงนะเนี่ย rank นะครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างโอเค ประมาณนี้ ก็ได้บิดไป ช็อตนี้นะครับ ส่วนนี้ส่วนตัวมองว่า Azzen'ka ก็ยังเก่งนะ เก่ง ก็เดี๋ยวทุกคนลองเล่นดู แต่มันอาจจะแพ้ไฮโน่นะ ผมเจอไฮโน่อยู่ แต่ถ้าไฮโน่แบบปลาไม่ค่อยคมมากก็ พอได้อยู่นะ แต่ถ้าปลาคม ก็ปลา aimbot รัวๆอ่ะจริงๆมันน่ารำคาญนะไฮโน่อ่ะ ไฮโน่เก่งมาก ใครมีใครลองไฮโน่สร้อยเขียวบ้าง ผมรู้สึกว่ามันเปลืองสล็อตช่องหนึ่งอะ ไฮโน่แบบเดิมดีกว่า หรือไม่ก็ ถ้าใครไม่อยากออกเดเดมก็สร้อยเขียวครับ จัดไป
Your team has destroyed a tower.
ประมาณนี้ ก็โดยรวมถือว่าใช้ได้นะ ในส่วนของ Azzen'ka ในปัจจุบัน ถ้าถามว่าบางช็อตที่เราเล่นพลาดก็มีนะครับ ก็
You have defeated an
คือเป็นในส่วนของเราครับ นี่ พลังแฝงอีกอันนึงผมคิดว่าถ้าเอาไว้แก้แบบว่าถ้าเรา skill แม่นๆ ก็จะมีในส่วนของ Secret Hole นะ
Your team has destroyed a tower.
แต่ว่า ใช้ยากหน่อย
An enemy has been defeated.
หายากก็ค่อนข้างดี ผมจะบอกเพื่อนว่าทำไมเองไม่ขี่ไปขวามือ ดึงขวามือน่ารอดนะครับ